สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักทุกท่านทุก เพศทุกวัยครับ วันนี้เรามาในเรื่องตายกี่ชาติ ก็ขาดเธอไม่ได้คือสามตัวนะครับ ใครต้องการผ้าใบก็เชิญครับ ผ้าใบ ครับเอาไปกาง กันแดด จะได้เย็นๆใจขึ้นครับ ตายกี่ชาติงวดที่แล้วก็โพสต์ครับ แต่มาสิบหน่วย <coughs> ขออภัยนะครับ เมื่อคืนบอกไปว่า ซี ไอ เอส จบปริญญาเอก ไม่ได้บอกจบที่ไหนครับผมจบลอนดอนครับ คือลุ่มลุ่มดอนดอนเป็นลอน ลุ่มลุ่ม ไม่ราบรื่นนะ คือปริญญาเอกนี่ จบยากครับ ลอนดอนลุ่มลุ่ม ดอนดอนลอนลอนมันไม่เรียบอ่ะ เข้าใจกันตามนี้นะครับ นี่ก็มาครบบนตายกี่ชาติ ก็ขาดเติมไม่ไล่ อ่ามาดูกันครับ นี่ย้อนหลังไปดูสักสองงวดครับเป็นสูตรระยะสั้นๆนะครับ คือวิดีโอของอาจารย์แอดนี่ มันจะมีทั้งเนื้อและก็น้ำนะครับ ก็จะเอาน้ำก็เอาไปครับก็จะเอาเนื้อก็ ก็คือรวยครับ คนที่จ้องแต่จะมาเอาน้ำก็เชิญครับ อาจารย์รักทุกคนนะไม่ว่าลูกศิษย์จะเป็นคนยังไง นี่ก็คือละอา มาครบบนสองสี่ห้าตัวบางทีมาตัวเดียวครับ วันนี้จะมาสักกี่ตัว เชิญทัศนาครับ อย่างวันที่หนึ่งนะ มาย้อนอดีตอีกทีไม่รู้เป็นไงชอบแต่อดีตมากเลย อดีตคืออดีตนะ แปดเก้าหนึ่งสามสี่ครับออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งมาหนึ่งตัวเดียวนะ วันที่สองสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์ ก็ อันนี้มาตัวเดียวคือร้อยหน่วยเลยนะตัวนี้อันนี้มาหลักสิบตัวเดียววันที่สาม นี่เริ่มที่จะขยันทำงานแล้ว จบปริญญาเอกจากลุ่มลุ่มดอนดอน เจ็ดแปดศูนย์สองสามครับออกศูนย์สามเจ็ด วันที่สี่นะ หกเจ็ดเก้าหนึ่งสองครับ หกเจ็ดเก้าหนึ่งสองออก เจ็ดหกหนึ่งครับ เจ็ดหกหนึ่งวันที่ห้าเด่น สองสามห้าเจ็ดแปดครับ สองสามห้าเจ็ดแปด ออกสอง สามห้าสองสามแปดเอ้ยสองห้าแปดเลยครับ วันที่หกครับ สองสามห้าเจ็ดแปดออกสองสามห้า วันที่เจ็ดครับ ห้าหกแปดศูนย์หนึ่งครับออกศูนย์หกแปด งวดที่แล้วก็ เก้าศูนย์สองสี่ห้าออกหนึ่งห้าเก้าครับ วันนี้มาแค่สองตัวนะ งวดที่เก้านี่ก็ห้าหกแปดศูนย์หนึ่งนะ อ่าท่านที่รักตัวไหน จับจองกันเลยครับคืนนี้พาเข้าห้อง ไปจัดการให้เรียบ อ่าอย่าคิดลึกทีครับ พาเข้าห้องไปนั่งมองหน้ามันว่า เอ้ยเองจะมาจริงหรือเปล่าวะ เมื่อที่แล้วเองมาพวกเองมากันสองท่าน แล้วนี่ ห้าท่านนี้ ท่านใด จะผิดนัดไม่มา ไปถามกันเงียบๆสองต่อสองนะครับ เป็นนักสืบแล้วก็ต้องหัดสืบ หัดเสาะ จับต่อกางเกงให้หมดคืนนี้ ค่อยๆล้วงความลับของมันนะ อย่าง เฮียห้านี่ เจ หก นี่ตัวงอแล้ว เจ หก นี่ สงสัยหนาว นี่ป๋าแปดนี่ ป๋าแปดนี่เป็นนกสองหัวคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ป๋าแปดนี่ไหมมีสองหัวหัวบนหัวล่าง นกสองหัวก็บอกว่า คบไม่ได้แต่ถ้าเป็นตัวเลขนี่ ก็คบคบไปนะครับทุกตัวนั่นแหละ ส่วนเสียศูนย์นี่ชื่อแกไม่ค่อยเป็นมงคลนะ แต่แกก็หารับประทานมาหลายงวดแล้วนะ อ่า มาดูประวัติเสียศูนย์สิ ก็ไปจับคู่แต่งงานกับใครมั่ง อ๋อนี่มาเป็นพ่อ พ่อเสือเขาอันนี้ไม่ได้แต่งเอง อ๋อนี่ เป็นตับหน้าเสียศูนย์นะ เราดูระยะสั้นๆนะครับนี่แค่แปดเก้างวดนะ ส่วนไอ้หนึ่งนี่ไอ้เจ้านี้มันก็ประวัติงวดที่แล้วมันก็ ไปอยู่แนวหน้านี่เป็นทหารเกณฑ์คนจนอยู่แนวหน้าคอยปกปักรักษา เจ ห้า กับเมียเก้าแต่งงานกัน อ๋อ ว่าบางคนบอกว่าไอ้คนจบปริญญาเอกจากลอนดอนลุ่มลุ่มดอนดอน นี่มันจินตนาการได้ล้ำลึก เหลือเกินนะ บางคนก็บอกว่าอาจารย์ เป็นคนตัณหา บ้าตัณหาเหรอไม่ใช่หรอกครับบ้าเลขมากกว่า บางทีมองเป็นเนี่ยดูเจหก ตัวงอเหมือนกุ้งแล้วหนาวเห็นไหม มองออกครับนิสัยใจคอเนี่ย แต่อาจารย์ดูดูแล้วนะในในเนี้ย ในเนี้ย มันน่าจะ ขี้เกียจอยู่ สักสามท่านนะ วิเคราะห์ข่าวเจาะลึก สวัสดีครับอาจารย์แอด อ้าวคุณสุทธิชัยเย่งมาเมื่อไหร่ครับ ผมมาสัก สักกครู่แล้วครับ พอได้ยินคำว่าวิเคราะห์เจาะลึกนี่ สิทธิชัยเย่งชอบครับ มากๆด้วยครับอ๋อแล้วคุณสุทธิชัยเย่งว่า ตัวไหนมันจะขี้เกียจนะครับ ขอครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปวิเคราะห์นั่นนะครับ อย่างเจ๊หกนี่ใส่กระโปรงมาตัวงอเป็นกุ้งใช่ไหมครับ คืนนี้ผมจะวิเคราะห์จะเอาแว่นขยายส่องนะครับ ตัวนี้แปดนี่ผมมองมองแล้วก็ เป็นคนใช้ได้นะครับ แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ฟันธงนะครับ อ๋อคุณสุทธิชัยอย่างนี้ ยังไงก็มาเย่งเย่งกระซิบกระซิบกันบ้างนะครับ คุณผู้ชม เขากำลัง เงี่ยหูฟังครับ โอ้ย พูดภาษาไม่ค่อยเป็นครับก็ก็แล้วนะเงี่ยงองูนะเงี่ยหูฟัง นะปริญญาเอกจากลอนดอนนี่ พูดภาษาไทยไม่ค่อยจะชัด จากที่เราโพสต์มาแล้วนะครับไอตัวที่เด่น หกกับเจ็ดนี่ อ้าว เด้งออกมามี เจ หก ด้วย แล้วก็ เฮียเจ็ดล่ะ เฮียเจ็ดมาหลายงวดนะครับที่ในสูตรนั่นน่ะ ก็ระวังด้วยครับเฮียเจ็ดก็จะ ทุบหัวนะครับอย่าไปไว้ใจ หน้าไหนทั้งนั้น ซี ไอ เอส ขอเตือนนะครับ แล้วก็ค่อยมาดู สรุปอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ ซี ไอ เอส กำลังสืบเสาะ จับถอด ชุดออกทีละตัวละตัวปรากฏว่า มีหลอกมั่งมีจริงมั่งแต่ไม่เต็มร้อยนะครับ มึนตึ๊บเลย นะ เอ๊ฟังไอ้หมอนี่มันพูดมันยังไงวะบางคนคิดแล้วนะ ครับนี่เป็น ซี ไอ เอส นักสืบเลขเด็ดครับ ไม่ใช่ผู้ประกาศข่าว ข่าวที่เกิดมาแล้วยิงกันตุ้มตามซัดกันเปรี้ยงปร้าง แทงกันหกรูนี่อันนั้นก็ไปเอาข่าวชาวบ้านมาอ่านกราบใช่แล้วกราบ ไอ้ครับผมนี่ข่าวแบบนั้นก็ชอบเหมือนกันนะครับอ๋อคุณสุทธิชัยเหย่งนี่ชอบเลยครับข่าวก็แทงกัน อ่ะผมชอบดูเฉพาะผัวเมียแทงกันครับ อ๋อพอแล้วครับผมไม่อยากฟังแล้ว กราบเอาวัดว่าแต่คุณ สิริไปไหนล่ะกราบเนี่ยผวนศักดิ์ พม่าลำขวานะกราบไปไหน อ๋อก็ไปทำนาครับส่วนสิรินี่ไปรับจ็อบนอกครับ อ๋อหรือกราบ งั้นผมก็แวะมาได้นะกราบคุณ ซีไอ แอด ครับ ตอนนี้วิเคราะห์ดูครับตอนนี้มันก็จะเป็นว่าในนี้ น่าจะขี้เกียจสักสามท่านนะครับ พอฟังได้ไหมครับมีเนื้อมั้งไหมเนี่ย อ๋อเดี๋ยวอาจารย์ คิดว่ามีนะเนื้อนะลูกก็จะเอาแต่น้ำก็ <laughs> ซัดเลยครับส่วนคนที่กินเนื้อก็งับงับงับ โอเคครับ ซี ไอ เอส นักสืบปริญญาเอกจากลอนดอนลุ่มๆจบก่อนครับเดี๋ยวมีวิดีโอตามมาติดๆหายใจลดต้นคอกันเลยครับออกหรือกราบ ผมก็จะได้ติดตามนะครับจะเอาไปออกช่องเนจุนเนี่ยกราบ อ่า คุณ ซี ไอ เอส มีคนก็บอกว่าคุณทำเสียงน่าเกลียด อ๋อเลยครับ น่าเกลียดดัดเสียง อ๋อไม่เป็นไรครับผมไม่ว่า <laughs> สวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคนจะเอาลูกหินโยนใส่หัวผมสวัสดีครับ